วันนี้จะ ไข่เจียวครับ เมื่อตีแบ่งสองส่วนแล้วนะครับ แบ่งกันอย่างเล็กเล็กน้อยนะฮะ ใส่เนื้อเข้าไปครับถ้วยเล็ก ใส่เนื้อคลุกเคล้าไปครับ แล้วก็ตามด้วยพริกกระเทียมที่เรา ตำนะครับพริกกระเทียมตำ ใส่ไปเลยครับ ตามด้วยเห็ดหูหนู ปรุงรสด้วย ใส่น้ำตาลทรายไปหน่อยครับ แล้วก็ ซอสฝาเขียวไปหน่อย โอเค เราไปทอดกัน ใส่ไข่เจียวนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับใช้ไฟอ่อน แล้วก็ใส่เครื่องปรุงที่เราใส่ผสมนี้ไปเลย ที่เราไม่ตีไปกับไข่เพราะว่าเดี๋ยว รสชาติมันจะไปผสม กับเนื้อไข่ทำให้มันจืดลงนะ เพิ่มหอมใหญ่ไหมครับ โรยด้วยใบกะเพราครับ ทอดด้วยไฟอ่อนต่อไปนะครับ เร่งไฟแรงเพื่อ รีดน้ำมันออกนะครับตอนที่เราจะตักขึ้น โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไข่เจียวยัดไส้กะเพราเนื้อสับครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ